สวัสดีครับเล่นสายเทมิสิครับผมอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะ เอ่อวันนี้ไม่มีอะไรมากนะ มีสามรุ่นที่อยากจะเอามาแนะนำให้เล่นกันนะครับผมเอามาแบ่งปันกันเล่นนะครับผม อ่าใครชอบตัวไหนก็แคปรูปส่งเข้ามาได้เลยนะครับผมสวยๆทั้งสามตัวเลยนะครับผมจริงๆสามรุ่นนี้ก็เคยทำคลิปลงไปให้แล้วหลายรอบหนึ่ง ลองลองเลื่อนดูหน้าเพจเอากันแล้วกันนะครับผมโอเคโอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบกับปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะใครสนใจตัวไหนก็แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู Area ตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้จะเป็น Area นะครับผม อ่าแป๊บหนึ่งขอดูชื่อรุ่นก่อน <laughs> จำชื่อรุ่นไม่ได้อีกแล้วอ๋อ เอ เอฟ สามสองศูนย์นะครับผมนี่นะชื่อรุ่นมันจะอยู่ด้านหลังนะ เอ เอฟ สามสองศูนย์นะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็น Top Solid นะครับตัวนี้จะเป็น Top Solid นะครับผมเป็นสี Sunburst ค่อนข้างจะสวยเลยแต่ก็อาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมอ่าลูกค้าก็ลองสังเกตดูประมาณนี้จริงๆตัวนี้หน้าหลังอะสวยหมดเลยนะครับผมไม้มะฮอกด้วยไม้เข้มนะครับผมสวยครับตัวนี้สวย มันมันจะมีริ้วรอยข้างๆอ่าอะไรประมาณนี้ เป็นแค่เปลือกแลกเกอร์เฉยๆนะ ริ้วรอยเปลือกแลกเกอร์เฉยๆเห็นไหมอ่าประมาณนั้นแหละ ตัวนี้เอ่อโป่งธรรมดานะครับผมตัวนี้ สี่พันสามร้อย โดยรวมแล้วสภาพดีเลยเผื่อว่ามีใครอยากได้ โอ เอ็ม ซื้อให้ลูกสาวหรือจะซื้อว่าให้อ่าเริ่มเล่นนะครับผมตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันเป็น solid นะเป็น top solid นะตัวนี้ตัวที่สองยามากิเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ผมฝังระบบภาคไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วอะเป็น Fishman นะครับผม Sonic Tone ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น <coughs> ตัวนี้จะเป็นทรง Dreadnought นะครับผมตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับเป็นโป่งไฟฟ้าขึ้นสายอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมก็จะมีริ้วรอยบ้างอาจจะมีพวกเล็กๆน้อยๆทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยอยู่ลูกบิดคลาสสิกด้วยนะครับผมข้างหลัง อ่ะตามนี้เลยนะครับผมสวยอยู่ก็อาจจะเป็นพวกอ่าอะไรแบบประมาณนี้เล็กๆน้อยๆทั่วไปประมาณนี้แหละนอกนั้นก็สวยหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับเผื่อสนใจเผื่อว่าโป่งไฟฟ้านะโป่งไฟฟ้า ตัวนี้ตัวนี้ Yamaha โอ เอ็ม นะครับผมผมก็ฝัง Sonic Tone ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมป้ายดำตัวนี้เดี๋ยวผมปรับราคาลงให้ดีกว่าอ่าผมเปลี่ยนลูกบิดมาให้ใหม่นะสภาพดีตัวนี้ ผมอ่าเนี่ยลูกบิดผมเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับผมเพราะว่าลูกบิดเดิมมันค่อนข้างที่จะเสียผมก็เลยเปลี่ยนยกใหม่ยกชุดให้เลยนะลูกบิดเหมือนกันอันคล้ายๆกันนะครับผม สภาพโดยรวมแล้วสวยครับตัวนี้สภาพดีเลยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกคราบเห็นไหม มันจะเป็นคราบเล็กๆน้อยๆทั่วไปข้างๆแค่นี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมนอกนั้นก็สวยหมดเลย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย พอ โป่งไฟฟ้านะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย พอนะครับก็เหลือสามรุ่นสุดท้ายนะครับผมล็อตนี้ผมเหลือแค่นี้เองของเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมของยังไม่เข้าของเข้าอีกทีน่าจะอีกหลายหลายวันเลยนะครับผม หลายอาทิตย์เลย ก็ฝากด้วยแล้วกันเผื่อว่ามีใครชอบตัวไหนก็แคปรูปส่งเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับผม